สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง วันนี้สายญาณบารมีจะเสนอพระคาถาเสกขมิ้นชัน คาถาคงทน เหมาะแก่นักมวย นักต่อสู้ เซียนไก่หรือมือน้ำขั้นเทพ สั้นๆ จำง่ายๆ สำรวมจิตนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคารพ ถ้าไม่มี จะนึกถึงพันท้ายนรสิงห์ หรือสมเด็จพระนเรศวรก็ได้ ทั้งสองท่านนี้ท่านชำนาญเรื่องการต่อสู้คาถาอาคมเป็นยิ่งนัก ก่อนท่องพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นำขมิ้นชัน จะโขลก หรือเป็นหัวก็ได้ ใส่ในถ้วยหรือในกำมือ ยกมาจรดใกล้ริมฝีปาก แล้วบริกรรมคาถาขึ้นสามครั้ง นะมะทะละ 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 ตอนท่องพระคาถา ลมจากริมฝีปากจะต้องไปกระทบหรือโดนกับขมิ้นชันทุกครั้ง คาถาของเราจะได้มีความขลังขณะไปสัมผัสกับขมิ้น หลังจากนั้น ให้นำขมิ้นที่ท่องคาถาแล้วมากิน หรือจะมาให้นักมวยหรือไก่ชนของเราทาก็ได้ ทำบ่อยๆ ยิ่งทำยิ่งทรหดอดทนดีนักแล พระคาถาสี่อักขระนี้บางท่านเรียกว่าหัวใจสัมพุทเท ใช้อาพัทเสกขมิ้นชันกิน หรือทาอยู่คงทนดีนักแล ได้เคยทดลองกันมาแล้ว สายญาณบารมีขอบอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เอาไปทดลองใช้ดู ถ้าชอบถ้าถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ